เบิ่งได้เห็นนี่ก็คำเคยอ้อ นี่นะ ห้องนี้น่าเสียดายขนาดเลยนะเสาคำได้เย็บเสาคำอ่อนนะนี่ ครับอ่อน ฝนก็ตกหญ้าตกซ่า แง่งนะเดี๋ยวเสาคำสิเอาผักสะแง่งหน้าลงได้มัน
มันละดี
สบายดีน้องหมดสุคู่สุคนนะ วันนี้ก็มาพบกับสองสาวคำ Channel แต่ว่า วันนี้สาวคำไม่ได้ดำหน้า <laughs> สาวคำจีขึ้นไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้ลงมาแกงง่ายนะ หาหน่อไม้เลย ดำดำหน้ากับดำพอดีกระเทินพี่น้องเอ้ย ดำไปแล้วก็ฝนมีตกเฮอแล้วก็ หญ้าก้อนมันบ่มีน้ำเมื่อวานนี้ก็ได้ดูบเซอร์กับน้ำแห้งเลยน้ำที่ดูบเซอร์กะ ก็เลยพักก่อนท่าให้ฝนตกก่อน เดี๋ยวสาวคำซื้อหาหน่อไม้กับผีมื้อนี้นะ เดี๋ยวสาวคำขึ้นหายก่อน ว่าสาวคำสิได้พี่เลยนะมื้อนี้นะ สิหาเบิ่งเห็ดน้ำเห็นอัน แหม่บ่ม่อนว่าว่า เมื่อวานนี้ได้เห็ดตาบหมู่นึงว่ะ กับเห็ดละโงกเดี๋ยวสาวคำสิขึ้นไปเบิ่ง เบิ่งได้เห็นนี่ก็คำเคยอ้อ เห็ด เคยเอาแค่ทางนี้ ขนาดแค่ทางนี้นะคนเที่ยวทางกับบางคนถ้าเขาสิเห็น อันนี้นะเนาะพอต่ำจะเจอมันสิต่ำก็สิต่ำพอดีเขามองยาก อ่ะเสาข้ามกะขึ้นมาฮอดอันป้าเห็ดเลยนะมาฮอดป้าเห็ดละโงกแต่ว่าเห็ดตาบยังท่านได้หาไปหา หากเห็นเห็ดละโงกดอกหนึ่งนี่ กำลังพอดีงามเลย หากกระมานดอกหนึ่ง เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้กำลังเป็นไข่กำลังงามๆเลย กำลังเป็นไข่กำลังงามๆเลยอือ นะ นี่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  ดีใจขนาดนะคิดว่าสิบ่ได้เลยนี่ นี่ นี่ งามขนาดเลย เดี๋ยวสข้ามสีเอาก็นะ มีดเจ้าข้ามก็ไม่ได้เอามานะ ไงไปได้นี่ มีดอยู่น้ำพี เจ้าข้ามเอาไม้ไงเอา <laughs> งามๆเลย น่าจะเป็นเออน่าจะเป็นไข่เห็ดละโงกขาว อืม หักแล้วตัวนี้นะเสียดายดิ
มันหกใช่ไหมมันตรงนี้
มันหกมันบ่อ้อ
มันอ้อตะบ้อนหยุดแป้ง
นี่มานี่ก็เห็นอีก บอดละสามสี่ดอกนะ อันนี้เห็ดละโงกอันเลิงอันนี้ ละโงกเลิง นี่ตื้มกันบอดละสามสี่ดอกกัน หลายเติบเลย เดี๋ยวเจ้าข้ามสิหาเบิ่งอีกก่อน นี่ เจ้าข้ามเห็นอีแล้วดอกหนึ่ง มันอ้อบ่หลายนะ อ้อบ่ละดอกละเลอ บ่ละดอกบ่ละสี่สามดอก นี่ เอาตื้มกัน ตื้มไปตื้มมาก็พอได้แกง <laughs> พี่น้อง เสาคำบ่เห็นนะดอกนี้นะเสาคำได้เย็บ นี่ กำลังงามเลยนี่เขาเจ้าอันทางอันนี้อยู่นี่นะ ทางป้าอยู่นี่เขาเจ้าก็บ่เห็นนะ นี่ กำลังเป็นไข่เลย สวยงามเลย มันก็บ่แม่นทราบว่ามันออกหลายฮะเลยนะ เพราะว่าฝนบ่ตก แต่ก็พอได้กินอยู่ เดี๋ยวสุขำสิเอาก่อน อันนี้นะเขาเจ้าเย็บนะเขาเจ้าบ่เห็น <laughs> สุขำก็ยังได้เย็บเลย ไข่งามๆเลยนี่ ดอกนี้น่าเสียดายขนาดเลยนะเสาค่ำได้เย็บเสาค่ำมีเห็น <laughs> มันเบอร์ตองอันนั้นปกมันนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าดอกนะ บนนี้ได้ห้าดอก นี่มาเห็นอยู่นี่อีกสองไข่ พอดำพอดีก็บ่เห็นมันคันบ่ปืดหานะ <laughs> มันขี้เยอะปกเพราะว่าเขาเจ้าอันถางอันป้าอยู่ในนี่ กำลังเป็นไข่เลย ขาวๆเลยซ้ำไข่เป็ดเอ้ยซ้ำไข่ไก่นะ ซ้ำไข่ไก่ เราข้ามมาเห็นอยู่นี่อีนะ ดอกน้อยเลยเห็ดอันรุ่นนี้นะ นี่ตัวนี้แห้งน้อยนี่น้อยหนึ่ง ได้สามดอก อยู่กับอย่างผีอีนะ ก็ตื้มกันน่าจะได้หลายเติบ
ไข่อยู่
อืม นี่อันนี้น่ะของผีนะอยู่กับอย่างผีแต่นี่ของโซข้ามเดี๋ยวสิเอามาตื้มซะกัน ได้หลายเติบนะเดี๋ยวโซข้ามตื้มซะกันก่อน
ตัวหาตัวหรือบ่ตัวนี้
อืมว่าสุดโทเลย โกกโต้นั้นนะมีได้ไปเบิ่งเลยหนหน้าเขาประคองย่าน นั่นมันมีอ้อโกกโต้แม่เบานั้นเด้โต้แต่ห้าไม่ได้ไปตอนนั้น
มาแข้งขวาไปที่
หืม
มาแข้งขวา
เอามาตื้มกันก็ได้หลายเติบน่าจะพ่อแกงอยู่แต่ว่าเสาข้ามสิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดตาบนำนะ แต่ว่าป้าเห็ดละโง่ก็มืดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเสาข้ามสิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดตาบนำถ้ามีได้เห็ดตาบแล้วเสาข้ามก็สิมาเอาหน่อไม้อยู่โซนแล้วก็ลงนะมันนี่ อ่ะเสาข้ามก็ไปป้องหา <laughs> ป้องหาเห็ดตาบบ่ได้เห็ดตาบจักดอก เอามาเลย เมยแห้งนะ พากันเอามาเสาข้ามก็ไปได้อาตอนนั้นไปหาเห็ดนะ มันบนป่ามันมีมี่ มันแดดหึงแดดหะนะ พากันเอามาว่าสิอันไปเอาหน่อไม้ไหลแล้วก็ลงแล้วมันนี่ ลงหน้าเลย เดี๋ยวเสาข้ามสิห้าไปเอาหน่อไม้ไหลก่อน อะไรคือก้นหอมเห็ดตาบบ่ นี่นี่บ่
หาง
หอมซื่อๆนะแม่นี่บ่ออกบ่ตอนนี้ ปิดแล้ว เราข้ามเห็นลูกไม้แล้ว มันต้องดูผิด ย้อนให้สุด อืมสองอันนี่ ลูกไม้ไหลนะลงไปแกงง่ายนี่โอ้ยสุดยอดเลยแหละ เดี๋ยวจะข้ามซับออก อืมอ่อนนะนี่ <laughs> ซับอ่อน ไปสองอ่ำแล้วนะ อืม นี่ต้นนี้ก็ดีทุกคน อ่าสอนกันเนาะนี่ สอนกันเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ นี่ อ้าวงามขนาด นี่ <laughs> ไม้ไหลนะ อันนี้ลูกไม้บง อ่อนๆหนึ่งเนาะ งามขนาดนะลูกไม้นะ งามขนาดเลยนี่ เห็นปะ สอนปะบ่ย้อนว่าสอนกัน ลงไปแกงง่ายแซ่บๆนะ ได้หลายเติบเลย นี่ อืมไหมนี่ตัวนี้ก็ หน้าเฮาเองนะ บ่อึดแนวอยู่แนวกิน ก็ งามขนาดเลย อืมต่อ <laughs> ก็ยากมัน
เป็นมีเขา
พากันออกมาแต่หาหน่อไม้แล้วก็ลงได้ปะนี่ นี่หน่อไม้ก็จนได้หาบ <laughs> หาบเอานะ เออพี่หาบก่อนเดี๋ยวสักค่ำจังหาบ เถงแล้วบางนี้นะ ได้กินง่ายด้วยแล้วมันนี้นะ อ้าพี่น้องเอ้ยนี่เสาข้ามยางมาฮอนนี่ประเทนแมงแข้งนะเสาเสาข้ามยุบไปแล้วก็สามโตนี่ นี่ตัวนี้อีก เดี๋ยวเสาข้ามสีเอาลงไป ป่นกินก่อน นี่ นี่นั่นนี่ก็สี่โตนะนี่ เดี๋ยวเสาข้ามเอาก่อน
เหลือไม่ ไม่เหลือ ไม่มามาถึงไหนเลย
เดี๋ยวมาคุณมาพีก็ยังมีเลยค่ะ <laughs> เมยขนาด มาฮอดเทงแล้ว ผีเพิ่นกัน หาบยางไปก่อนนะ เสาข้ามจนชีบไหวจนชีบเยอะฮอดเทง เดี๋ยวเสาข้ามหาอันจะนั่งไปน้ำ หาใบยานั่งไปน้ำ ตัวหอนขนาดเลย แดดก็แดดวันนี้ค่ะ ผีเพิ่นฮอดแล้วแม่เพิ่นก็ เบิ่งเคิงแล้วได้วันนี้ เสาคำก็ลงมาฮอดเถงแล้วนี่ แม่เพิ่นกระจกหน่อไม้ออด แม่กำลังดังไฟเดี๋ยวเพื่อแม่ดังไฟเพลแล้วเดี๋ยวเสาคำสิแกงแกงหน่อไม้เฮ็ดเฮาก็ได้หลายเติบ
มันจะยากเท่ากูดิ
อ้าเหมยขนาดมากขนาดกินแตงมากน้ำทางได้มาแบบนี้
ไปซ้ำมาเดี๋ยวมาดูไปซ้ำไปซ้ำ
ผมก็เยอะไว้ หอนอ้าวก็หอน
ก็ไปลูกกาได้กาที่มัดลงไปเส้นฉันเหลียวมัดหนึ่งฉันให้เกตแล้ว ว่ามีไปน้ำไปอย่าไป
จุด จุดยาวๆเอาไม้เขาเตา เอวอยู่เปิดโทรศัพท์เพราะอย่างเอว
ว่าไปผู้นกอันนั้นลูกกาแซมหน้า เออนี่แอวเด้อเด้อเออ
เออค่าถึง
ลงมาทางนั้น
ลงเอาลัดดอนใช่ไหมลัด
นี้ก็ได้ทำกลางนี่ก็ได้มันเหม็นมันก็เสร็จ
เออพี่อ่ะ
เอาปังนุ่มดิ
แง่เอาช่วยเหมือนห้าสอง
เอาปังนุ่ม ผักชะแงะเป็นผักหอมได้นี่นะ
เตะไม่ได้หก
อืม น้ำน้ำเมืองสดใสคักเท่าใดอ้าลูกเขตน่ะเลิกจังไปไข่เสื้อหน้าอันดอนนั้นได้แม่ดอนหองก้อยดอนหูก้อยลงไปทางนั้นนะตายหมดแล้ว
คนเด้
ท่าน
เบี้ยอย่างไม่ได้ตายปะ
เบ้อย่างนะมีเบ้แห้วก็มีแต่ว่าเบ้โตจู
ทางโกโก้คือเดียว
อืม
ดูฝนมีตกห้ำจะบี้เลยทางนี้
มัน ทางนั้นสะซืนหมดแล้ว ทางโต้นแต่เฮาปู้โต้ก้อนนะ
ตายหมดแล้ว เด็ดแล้วก็เราชิม ฝุ่นมีทันลง ลาย
มาดูนะมาเตงนั้น
ที่เขาเอาไป
ต่อยุทธไห้นะเอานะเทงฮั่นเลยเทงให้
แห้วไปเริ่ม เบี้ยอย่างแห้วแบบเหลิงวะ
อย่าลืม
แห้วลืง จังโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บ่ายโมง
โอ้ย เมื่อเช้านี้ผัดไม่ได้กินข้าว โอ้เยอะข้าวนะบอก บอกมีฮอตแนวกินเมื่อเช้า ฮะ
เฮ็ดจะได้แกงว่าแกงแรงนะ
เผ็ดนะ เอาไว้แกงแรงเอา ฮะ เฮิรนก็เฮิรนทางนี้แหละ
เขาลูกเตินนี่นะเขาขีดระบบยางเขานะ เขาจะหน้าไทยรูปเสื้อนี้
ยั่งเลย
อ่านได้
<laughs>
มังหำนะ เห็นมุดมัดแล้วนี่มาหน้าพอไม่หนุ่มเนาะ
มันเคยมีได้นุ่งมันสบายกระตู
เดี๋ยวเอาต้นไม้ลงหม้อเลยนะ สงครามก็เยอะข้าวแห้ง <laughs> ต้มกระดูกพร้อมกับหน่อไม้เลย
โอ้แต่ว่ามันไม่เคย
ข้าวเบือจะนั่งก็ตำแล้วแล้วนะแกงแบบบ้านๆ <laughs> จะนั่งก็ตำเอาบ่บ่ได้ยี่เอานั่น ตำเจอกับข้าวเบือเลย คืนเต็มไป อืมหม้อเฮาก็ฟดนะ สักหน่อยก็สิได้แกงเลย เดี๋ยวสุขามสิมาเซอร์ข้าวเบือเลยเด้อบัดนี้ สิได้กินเลย แค่ได้แต่ลูกไม้มันเป็นลูกไม้บ้างมันจืดไว้ ต้มน้ำแล้วก็มันนั้นกระจักหม้อน้ำ มันหลายอยู่เด้อ
บ่มันมันต้มมันค่อยกินได้กิน
อืมจ้ะ หอม
ก็เลย เนี่ยชัว โลหนึ่ง
กลิ่นหอมช่วยๆแล้ว แกง
เปิดน้ำมาเล่นนี่นะ มันมา
เดี๋ยวสุขามสิเอาผักสะแงงหน้าลงได้บัดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้ แซ่บๆเลย ไม่ได้กินแกงหน่อไม้หลายมื้อ ตอนดำหน้ากับบ่บ่มีเวลาขึ้นหา เบิ่งไข่ไก่ก็ <laughs> ไก่ก็ขึ้นมาไข่อยู่เถงนะ ว้าทุกคนอายเขาเยอะเข้าอีก <laughs> จนโคกก็มีเลอเลย
แฮนกินโคกไปนำ
ต่ำมาห้องนะนะถือว่าพี่เลอผัดออกหมดแล้วโค้งนะ ต่ำมาหุ่งแกงหน่อไม้ อันนี้นะ ป่นแมงแข้งที่โซข้ามยุบเอานะนะ มันเหนียวเสื้อมือป้าหอนขนาดเลย แมงแข้ง นี่เครื่องกับแกงหน่อไม้เฮามาแขนโค้งแกงหน่อไม้
บอกไม่ตรง
อืมตองไม่เล่ง มาเด้อมากินข้าวง่ายนะเสาข้ามเด้อแกงหน่อไม้ต่ำมะฮุ่ง ป่นแมงแข้ง
นี่เอา
เบิ่งมือเสาข้ามที่อยู่แมงแข้ง <laughs> เหนียวซื่อ จำก่อน เมื่อเช้านี้ช่ามาไม่ได้กินข้าว <laughs> กินข้าวกับหวาน
มันไปกินไหม หืม
ฮอดเวลากินข้าวคือหอนว่ะ ผักแวนนะฮะน่าตายเลยเนาะ หน้าเขาอืม
หนาโทษตาโทษ
อืม ข้าวแข็งโค้งนะพอดีกินเนาะ ไม่ได้พอดี
หน้าเพิ่มกับคนนั่น
มันมีเสืออยู่ฮะนั่นนี่อยู่ฮะบ่
นี่ไงไปนั่นป้องอุ้หา
อืม
กินบ่ฮัม จำบ่ลูก
เดี๋ยวผ่านกับก้อยสินควายเด้
ยางลงมานะ ขนาดว่าไม่ได้ห้ามน้ำพีเลยนะ
ดีประมาณนี้มัน
ก็ในกระหันออกนะ
โอ้ค่ะ กินข้าวด้วยไหม มาได้ด้วย
อ่ะเสาข้ามก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนะ จักแซบบ่แซบแกงรู้ไหมกัน <laughs> ข้าวกันน่ายังเลอเท่านี้แหละ ติ๊บบางง่ายนึงป้าตกข้าวจนมืดพิลึกแล้วเสาข้าม กินข้าวหลายขนาดนะ <laughs> นี่แต่เสาข้ามได้กินหลาย <laughs> คนอื่นไม่ได้กินหลาย เสาข้ามก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนะก็ สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เสาข้ามเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ
มาอีแม่ต้มไข่กัน
บ๊ายบาย
แม่ต้มไข่